ไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลย
ใช่เหรอ
เออ
โอ้ย
นี่ไงก็เริ่มต้นก็ใส่ได้เลย
เริ่มอ๋อโดนดุซะแล้ว
เยี่ยมเลยเยี่ยเลือดไหลมึงตายหาแน่ไอ้สัตว์มึงช็อกตาย
ฉันแทบช็อกตายเพราะแต่
ไม่หยุดเต้น
มาแล้ว
มาเลยเอาละเฮ้ยเฮ้ย เป็น อ๋อ ว้าว สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คือชุดนักศึกษาทุกคนผมคิดถึงชุดนักศึกษามากเลยครับผมผมเปิดตู้มาแล้วผมถึงขั้นเอามือไปล้วงนักศึกษาในตู้ออกมา หมายถึงชุดนะชุดชุดนักศึกษาในตู้อ่ะผมเอามือไปล้วงออกมาผมเป็นนักศึกษาอยู่มกรุงเทพนะครับเรียนสี่ปีจบเหมือนชาวบ้านทั่วไปแต่ว่าที่ไม่ทั่วไปคือโควิดมาตั้งแต่ปีสามใช่ไหมโควิดมาตั้งแต่ประมาณจริงๆมันมาประมาณตั้งแต่ปีสองเทอมเทอมสองอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบไม่ได้ไปมอแล้วเริ่มห่างออกจากมอห่างจากมอห่างจากมอสิ่งที่ห่างจากมอหนึ่งสิ่งเลยที่แบบยังแบบเป็นผลโดยตรงต่อผมเลยคือผมไม่เห็นชุดนักศึกษาเลยครับ ไม่ได้ใส่ด้วยจริงๆก็ไม่ได้ใส่อยู่แล้ว <laughs> คณะผมไม่ต้องใส่แต่ว่าสิ่งหนึ่งคือไม่เห็นเลยผมก็เลยเออคิดถึงวันนี้ก็เลยแบบว่าไปล้วง ชุดนักศึกษาในตู้ออกมาใส่ซะหน่อยไป แค่นั้นเลยครับวันนี้คอนเทนต์วันนี้คือ vlog หนึ่งวันกับชุดนักศึกษานะครับไม่ได้ไปเรียนด้วยแต่ว่าแค่ใส่ชุดตัวนี้แล้วก็ไปเที่ยวไปเล่นนะครับวันนี้จะมีแบงค์มีอีกมาแจมด้วยในคลิปโอเคไหมโอเคเดี๋ยวเราไปรับกับเขาไปรับกับเขาเดี๋ยวเราไปรับเขาก่อนเลยนะฮะไป
เย้ด้า
เอ๊ คิดถึงปีหนึ่งเลย <laughs> อันนี้คือทำไมถึงใส่สีดำมาว่าเขาไป
มึงเคยเห็นกูใส่ชุดนักศึกษาไหม
ไม่เคย
เออกูไม่มี
เฮ้ยวันนั้นไงที่กูบอกมึงอ่ะ
ฮะ
ปีหนึ่งอ่ะที่กูบอกมึงให้มึงใส่นักศึกษามา
หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
จะซื้อใหม่ปะหรือว่าปล่อยแม่งเลย
ไม่ได้ใส่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
อ่ะก็วันนี้วันเดียวเออคิดถึงชุดนักศึกษา vlog นักศึกษาหนึ่งวันไงแค่นี้เลยไปไหนกันวันนี้
ไอ้ฟิล
ไปทำอะไรบ้าง
กูไปซื้อกีตาร์
เจ้า
จบแล้ว
แล้วก็ดูอย่างอื่นนะ
ไปซื้อบอลเล่ปะหรือมันตบกัน
เพื่ออะไร
กูจะซื้อ
มันเป็นมั้งไอ้เหี้ย
ลองดูลองดูลองดู จองหูนะ
มึงจะเจาะหัว
เย้
จริงเหรอจองหูสักยี่สิบแปดรูอะ
มึงจะเจาะหัว อ๋อมึงไง
อ่ะโอเคไปเฮียถึงเวลาแล้วเย้ดอเหมือนเพิ่งเลิกเรียนอะ
เอง
แต่มึงเรียนก็เพิ่งเลิกเรียนไงมึงทำไม
เพิ่งเลิก
เสร็จแล้วก็มาเที่ยวฟิลกันเป็นเรื่องปกติ
อ่า
ไอสัตว์เกงจะหลุดตูดเสื้อก็ตัวเล็กชิบหายเลยเฮียกูตัวใหญ่ขึ้นอ่ะสองปีแล้วนะเฮีย
แน่นปะ
โอ้แน่นเลย
มาถึงเสื้อ
เอออะไร เจ๊ที่ฟิวคนโคตรน้อยอะทุกคนคนโคตรน้อยอะช่วงโควิดดูดิดูคนดิ เหี้ยแบบโล่ง
เว้ง
โล่งโล่งจัดอะโล่งจัด
แล้วนี่คือมาทำอะไรกัน
vlog หนึ่งวันมึงมาทำอะไรกูทำตามนั้นแหละทำด้วยเออ
จริงไหม จริงไหมเนี่ย
จริงมึงจะพากูไปไหน โหลงได้ปะวะ
เราเล่นเลยเจาะหูไหม
ได้มั้งไอ้เหี้ยเฮ้ยจะจบมหาลัยไม่ทำเหี้ยอะไรชีวิต
พ่อด่าปะ
ฮะ
พ่อด่าไหม
ไม่เป็นไรคือพ่อไม่ด่ามั้ง
อย่ามั้งดิที่แรกอะแม่กูบอกว่าไม่ให้เจาะหูตอนนั้นกูมออะไรไม่รู้ห้ามเจาะหูอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไอ้เหี้ยจบมหกแล้วเรียบร้อยกูไปหลอกเจาะเลยป๊อเรียบ
เจาะมาแล้วเขาก็ว่าอะไรไม่ได้แล้ว
เออ
ก็มาแล้วมันก็มีแล้วใช่ไหมล่ะเออเดี๋ยวไปหลอยเจาะไม่น่าเจาะเลยพอเห็นอีกทีเห็นคลิปออกเลย เสียเสียอีกทำอะไรฮะเสียอีก
ครับผม
เสียอีกอยากได้กีตาร์
ใช่ การเลือกกีตาร์ผมมาสอนการเล่นกีตาร์อย่างแรกเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าเราจะเลือกที่เสียงหรือว่าเลือกที่หน้าตาแต่สำหรับผม
ถ้าเสียงเสียงดีๆจะเป็นไงฮะ
เออ แต่ว่าผมเนี่ยผมเลือกที่หน้าตาก่อนแล้วค่อยไปเสียงที่หลัง
มันจะเป็นยังไงมันจะ
ถึงหน้าตามันดีแต่เสียงไม่ดีกูก็ไม่เอา
รอเสียงเสียงดีเป็นไงสรุปเสียงดีเป็นไง
ใช่ผมภูมิ
ร้อยเรียบร้อยซื้อ ถูกใจไหมเสีย ยังเลยเสียเลือกเยอะได้เวลาเลือกแฟนเลือกแบบนี้ไหม
เวลาเลือกแฟนไม่อย่างนี้
แฟนเป็นไงง่ายไหมนี้
ง่ายเลยง่าย
ไม่ถูกใจให้ไปต่อนะครับทุกคนอันนี้อันนี้อันนี้ไปไหนเนี่ยเดินเดินไปเนี่ย
นี่ก็คือจะพาไปเจาะหู
เจาะหู
ใช่เจาะหู
สันแล
วันนี้เราจะเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวอ้ำแล้วก็ลุคอ้ำเขาพูดลุคลุคอ้ำใช่ไหม
ลูกอ้ำ
นี่ลุคอ้ำ
ลูกอ้ำ ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ลูกลูกอ้ำอันนี้อันนี้พ่ออ้ำ
ตอนนี้นะครับเอ่ออ้ำก็จะไปเจาะไปเจาะหูสักหน่อยนะ
เจาะหู
อ๋อเหรอ
กูเจาะหูไอ้แบงค์เจาะจมูก
อืมได้ดิ ได้นะ
จริงไม่ได้จริงไม่ได้
เอาดิกูเอาเออกูเอาเจาะเลย
เจาะแล้วมันอยู่ยาวนะเว้ย
ฮะ
มันจะแบบอยู่ยาวนะเว้ย
ไม่เอาไม่เอาพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนี่
<laughs>
นี่ไงร้านเนี้ยเจาะชิวเลยแบบไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลย
ใช่เหรอ
เออ
โอ้ย เฮียเสื้อตัวเนี้ยแม่งเล็กสัตว์อ่ะกูเดินเดินอยู่เอวแม่งลอยอีกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยเดินเดินอยู่แม่งเปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมา เขาติ่มมันเสื้อตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูทิมก็ให้
คิดถึงปีหนึ่งอ่ะ คิดถึงน้องๆปีหนึ่งอ่ะ
เออลองนิดหนึ่ง
เอา
นี่เลยเลือกดิ
เรื่องอะไร
มันจะเอาไหน สมัยก่อนเขาเรียกว่าด็อกปะ
ฮะ
ด็อกด็อกรู้จักปะ
ด็อกคืออะไรวะ
ด็อกเจาะหูไง
ไม่รู้เรียกว่าอะไรเอาเสีย
แล้วเขาเรียกว่าด็อกปะ
อะไร
ด็อก
นอกอะไร
ด็อกสุนัข
ด็อกเจาะหูไง
คืออะไร
เฮ้ยมีใครเรียกว่าด็อกบ้างวะเมื่อก่อนมีใครเรียกว่าด็อกบ้าง
ด็อกคืออะไรอ่ะ
ที่เจาะหูไง
รู้จักไอ้นี่อย่างเนี้ยอีด็อก
อีด็อกอีด็อก
อีด็อกอีด็อกไอ้เหี้ย
เจาะแล้วใส่ได้เลย
เจาะแล้วใส่ได้เลยฮะผมโอ้นี่ไอ้เหี้ยนี่ ไม่เอาเลยว่ะกูว่าเอาดีๆเลยว่ะมีมีแบบสำหรับเริ่มต้นไหมแบบ beginner อะไรสำหรับคนแบบเจาะหูอะไรเงี้ย
นี่ไงก็เริ่มต้นก็ใส่ได้เลย
เริ่มอ๋ออ๋อโดนดุซะแล้ว
ใช่
ใส่ได้เลย
มึงว่าอันไหนดีอ่ะกูเลือกเองดีกว่าเลือกเองดีกว่า
ฮะ เอาที่มึงชอบไว้เพื่อน
เริ่มจากอะไรเบาๆก่อนอย่างนี้ก่อนไหมแล้วเดี๋ยวพอกูชอบกูมาอีกแน่ๆอะไรเงี้ยกูก็มาเปลี่ยนซื้อเพิ่ม อ่า
เฮ้ยโอเคนะอันนี้ขนาดประมาณนี้โอเคลองเทียบดู
ยัง ยัง
แคบกว่า
เรียบร้อย
มันบาง
อันอันนี้ดีกว่าผมว่า
เจาะกี่ข้างครับ
อ๋อ
สองข้างเลยเพื่อน
สองเลยครับ
ไอ้แบงค์จำแล้วนะ
เจาะแล้ววะ
เออ
ยังไม่ได้เจาะหูแล้ววะ
มียาชาไม่เจ็บหรอกเขาเจาะกันหมดเลย
เขาเจาะ <laughs> เพื่อนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับใช่ครับได้ผมเจาะตามเพื่อนนะอันนี้เท่าไหร่ฮะ
ร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวผมซื้อไว้สองอันก่อนแล้วกัน
ซื้อแต่ว่าไม่เจาะหรืออะไร
เจาะสิเจาะเจาะ
เย้
ได้
อ้าวสมัยมันเจาะหูเลย
เยี่ยมเลยเยี่ยเลือดไหลมึงตายหาแน่ไอ้สัตว์มึงช็อกตาย
เลือดเลือดเลือดเยอะไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
เลือดท่วมไหมเหี้ยเนี่ยวันนั้นอาบไหลเลยเหี้ย
เฮ้ยไม่ถึงเลือดอะ
น้ำอาบน้ำ
ได้
ไม่เจ็บเพื่อน
มันเจ็บ
ไม่เจ็บ
มันชา
ฮะ
มันชาใช่ไหม
เดี๋ยวมึงก็รู้
ใช่ ลองนั่งนี่ครับ
เดี๋ยวมึงก็รู้
อย่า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 รุนแรงนะฮะ
เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะ
มึงแค่นี้ก็หูแดงแล้วมึงคิดดูดิ
เขินอะไรวะ
เคยเคยฟังเพลงตุ้มตุ้มตอมตอมตุ้มตุ้มตอมตอมหัวใจเต้น
ฉันแทบช็อกตายหัวใจ
ตอมไม่หยุดเต้น
อ๋อเลย
มาเลยเอาละเฮ้ยเฮ้ย
เป็น
อ๋อ
What the fuck is shit bro
เอ้ยสรุปแล้วฮะ
รู้แล้ว
รู้แล้ว ดิดู
เจ็บไหมเพื่อน
เจ็บเจ็บแต่เจ็บมาเยอะ
เย้สวิงสวิง
พ่อตีแน่ยังเป็นพ่อตีแน่
เยอะ
หลุดพ่อแน่
กูถ่ายให้แม่ดูเลย
ใช่เลย
อ้าว อ้าว
โอ้โห
เย้ดาวยังโคตรเฟี้ยวเลยอะ
เดี๋ยวตาจะไหลเสร็จเสร็จแล้วอ่ะ
น้องจะถอดนะเดี๋ยวตัด
จะถอดใช่ไหมครับ
ใช่ไหมฮะ
เย้โต เยี่ยคนละคนอะ
ใช่
คนละคนอะ หล่อขึ้นเยอะอะ ผมจ่ายตังค์กันนะเดี๋ยวผมลืม
เฮ้ยคุณคุณยังไม่จ่ออีกเหรอ
ฮะ
ไม่จ่ออีกเหรอ
ให้กูจ่อยเชี่ย
แล้วกูจะเจาะเพิ่มอีกวะทุกคนพอแล้วแค่นี้ก็เท่เกินแล้วเท่เกินใครอะแค่นั้นแหละพูดก็พูดเถอะ เออไม่อยากจะพูดหรอกถ้าเจาะไปก็เท่แล้ว
เหี้ยใครเขาก็บอกกูหล่อกูเฟี้ยวไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
เยี่ยมึงเคยดูตอนเจาะปะกูรู้สึกได้เหมือนหูแบบยวบลงไปแล้วปุ๊บเอาเลย เฮ้ยเฮียเป็นคนใหม่แล้วสัตว์คนใหม่แล้ว
เย้ โต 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 โตเยโตเหรอ โต โต
กูพอพอแล้วเยอะมึงเซลมึงเซล
เฮ้ยหล่อหล่อขึ้นกูพูดจริงนะเนี่ยไอ้ยี่ดูในกล้องคนหล่ออ่ะ
มึงเซลอ่ะ
ไม่ได้เซลไอ้ยี่ตลอดจริงกูพูดจริงกูสาบานไอ้เหี้ยสาบานเลย
คนดูว่าไงเอาคนดูว่าไง
ไอ้เหี้ยถ้า
คนคอมเมนต์คอมเมนต์
ถ้าทุกคนบอกหล่อเดี๋ยวกูโอนให้คนละห้าสิบเดี๋ยวแม่ติดรวยซะแล้วไอ้เหี้ย
พิมพ์แล้วทิ้งเลขบัญชีไว้เลยเดี๋ยวแบงค์โอนให้
ก็เหี้ยแล้ว
เฮียเฮียได้ดูรูปเมื่อคืนรูปเมื่อคืนหูหูโล่งๆรูปเมื่อคืนนี่รูปวันนี้เย้จ้า โอ้ย ไม่มันเป็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตปะ
อือฮะ
ก็ลองแบบลองอยากลองอะไรก็ลองตอนเนี้ยเยี่ยมมหาลัยก็ไม่ได้เรียนมาสองปีอะไรสัก
เออ
ไว้เดี๋ยวแบบเจาะนานๆแล้วเริ่มโฟล์แล้วมันเปลี่ยนเป็นอันยาวๆอะไรอย่างงี้
อืม
ลองเป็นแฟชั่น
เฮ้ยผมก็คล้ายๆกูป่ะ
ของกูคล้ายมึงเลย กูว่ามันน่าจะไอ้นี่ดีกว่าเขาเรียกว่า
คิมินาโตะนะไอ้จังหวะนี้ก็คิมินาโตะอยู่เลย
อ่าเหี้ย
ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร
ก็ได้อยู่ไอ้เหี้ย
เย้จ้ะ
ติดหล่อไอ้เหี้ย
ติดล้อ
ติดหล่อซะแล้วไอ้เหี้ย
เฮียปิดนี่ก็ปิด ไม่ค่อยมีเฮียอะไรเปิดเลยอ่ะ ไม่มีเฮียอะไรเปิดเลย
ไม่ต้องไปซื้อผลไม้ข้างล่าง
ฮะ
ไปซื้อผลไม้ข้างล่างกินอ่ะ
เอาเดี๋ยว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 ขอซื้อลูกวอลเล่ก่อนเฮ้ยเชี่ยปิด
พี่มาเลยเหรอ
สปอร์ตเวิร์มึงเห็นป้าปิดโอ้ยเฮีย
เรียบร้อย
ขอขอดูหน้าร้านก่อนว่ามันเขียนว่าอะไร ซื้ออะไรเนี่ยวอลเล่มึงชอบอันไหนเดี๋ยวกูจะซื้อละอันนี้ลูกเท่าไหร่วะเนี่ย
ตัวนี้พันสองเก้า
พันสองอันนี้เท่าไหร่นะฮะ
ตัวนี้น่าจะห้าร้อย
เอาห้าร้อย เอาห้าร้อยเลยว่ะไม่น่าจะเล่นบ่อย แบงค์ซื้ออะไร
อยากว่า
ซื้ออะไร
อยากเข้าป่าอยากกางเต็นท์
จังไงจริงไหมเนี่ย
เออจริง
เราเราเราจองทริปกางเต็นท์หนีโควิดกันไหม
เออได้นะ
ใส่ตรงไหนก็เข้า
เราไปเตรียมเข้าป่านะทุกคนเราจะมีทริป่เข้าป่า
นี นี่
เราต้องเตรียมพร้อม
อ้าวอ้าวถึงเวลาปิดคลิปแล้วทุกคนครับไปเจอกันคลิปต่อไปนะฮะสำหรับชุดนักศึกษาหนึ่งวันวันนี้มาแค่ที่ฟิวเจอร์ที่เดียวไปที่ไหนไม่ได้แล้วเย้ยี่กูชอบเอาเจอกันคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับฝากดีดนิ้วทีมือไม่ว่าง
อะไรนะ
ดีดนิ้วสวย